สวัสดีครับ ป๋อมแป๋ม อุ๋มอิ๋ม แฝดน้อยมหัศจรรย์ วันนี้เราจะพาทุกท่าน มาเที่ยวชมพระธาตุนาดูน ตั้งอยู่ที่อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งพระธาตุแห่งนี้นะครับ มีความสำคัญและประวัติความเป็นมาอย่างไร ตามเรามาครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นนะครับ คุณพ่อก็อยากจะขอแรงเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดติดตาม กดแจ้งเตือน กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เริ่มจากจุดทางเข้านะครับ คุณพ่อเป็นคนถ่ายนะครับ ประกอบด้วยคุณแม่ อุ๋มอิ๋มแล้วก็ป๋อมแปม ป๋อมแปมเนี่ยชุดสีชมพู ส่วนอุ๋มอิ๋มเนี่ยชุดสีฟ้า สังเกตได้ง่ายๆว่าครอบครัวเราเนี่ยแว่นกันทั้งบ้านเลย
จังหวัดอะไรลูก
แม่ดูยักษ์
เนี่ยหนุมาน ลิงลิงลิง
มา
ลิง
อันนี้คืออะไร
ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเต็มไปหมดเลย
คนป่าค่ะแม่
หมูหรือเปล่าอ่ะ
หืมไม่ใช่หมู
น่ารักอ่ะ
มาทางนี้ไปมาทางนี้
เมื่อกี้เราเห็นหมาน่ารักมาก
น้องไม้ถ่ายไปเรื่อยนะถ้าจะหยุดก็กดเอง
อืม
เจอคนป่าอยู่แล้วเราก็ผ่านมาเจอเป็ด
โอ้น่ากลัวลิ้นนะ
เป็ดหูยาวเลยเห็นไหม
เอาเหมือนเครื่องมันดับเอง
ไม่เป็นไรมันถ่ายอยู่
อ๋อเหรอ
มันติด
มันเห็นอยู่
มาเร็ว
โหเท้าใหญ่มากเลย
เหรอ
ดูด้านนู้น
ไหนไหนอ่าอ่ะหยุดก่อนรถมาหยุดยิ้มหยุดอ่ะไปเขาไม่ให้รถเข้าอยู่แล้วมาทางนี้ลูก
พระธาตุนาดูน พุทธมณฑลแห่งอีสานนี้ ตั้งอยู่ที่บ้านนาดูน เขตอำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นเขตที่มีการขุดพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และโบราณคดีที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีต เขาบอกว่าบริเวณนี้นะครับ เคยเป็นที่ตั้งของนครจำปาสี ซึ่งคุณพ่อเองก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่า นครจำปาสีเนี่ยอยู่ในยุคใดนะครับและในส่วนของโบราณวัตถุต่างๆที่ได้ขุดค้นพบนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ได้นำไปจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเราสามารถไปเที่ยวชมกันได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น top secret เลย ก็คือการที่ได้ขุดพบสถูปที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุบรรจุในตลับทองคำเงิน และสำริด ซึ่งเขาสันนิษฐานกันนะครับว่ามีอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 15 ซึ่งอยู่ในสมัยทวารวดีนะครับโอ้ก่อนสุโขทัยอีกเนาะ
ไปยืนอยู่ตรงนั้นไป ยิ้มยืนเดินไปอีก เดินไปอีกนะแล้วมาหันหน้ามองแม่
ช่วงเวลาที่เราเดินทางไปถึงที่นั่นนะครับ น่าจะอยู่ในราวๆสักบ่ายสองครึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย แดดน่าจะจัดมากนะครับ อากาศน่าจะร้อน แต่จริงๆวันนั้นเนี่ย พายุเข้าพอดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งก็คือ เกิดพระอาทิตย์ทรงกลดที่นั่นนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าในภาพเนี่ยจะมองเห็นหรือเปล่า แต่ที่นั่นชัดเจนมาก อากาศกำลังเย็นสบายเลยครับ เนื่องจากมีลมที่หอบเอาไอฝนเนี่ยพัดมาหาเรานะครับ ทำให้รู้สึกเย็นสบายมาก แล้วก็ได้ยินเสียงฟ้าคำรามอยู่ไกลๆ เราก็เลยตกลงกันว่า เดี๋ยวเราจะเดินรอบพระธาตุกันสักรอบหนึ่ง แล้วก็จะรีบกลับแล้วนะครับ เพราะว่ากลัวฝนจะตก เดี๋ยวเด็กๆจะไม่สบาย
แม่เล็กไม่เล็กเหรอ มัวแต่ช้าคืออะไรคะ
อืม
มัวแต่ช้าคืออะไรคะ
ว่าแต่ช้าก็คืออย่าชักช้าเพราะว่าฝนมันจะตกแล้วลูก
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ